สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะค้าง วันนี้เราจะ มา รวมเคล็ดลับการ
การ
เอ่อ
การอะไรอ่ะ
การ
การเวลา
การหาห้องลับกันนะครับ ห้องแรกนะครับ
เขารู้กันหมดแล้วมั้ง
ไม่รู้แหละ แต่แค่ทำคลิปไปเถอะ นี่ครับ ห้องข้างใต้ครับ ให้เรานะครับเดินมาที่ ห้องที่มีรถไฟนะครับ
จำได้เหรอวะ
กดไปที่ตรงนี้นะครับสองทีนะครับ แล้วก็มันจะมีห้องลับโผล่เลยนะครับ กด เดี๋ยวผมจะกดก่อนนะ
กดสองทีทำไมกดทีเดียวก็ได้
กดแค่ของกูต้องกดสองทีนะครับ นี่แล้วก็จะมาอยู่ใต้นี้แล้วนะลืมบอกนะครับ
มันก็บอก
มันต้องเป็น map Brookhaven เท่านั้นนะครับ โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เกิดครับ
ลืมบอกไปเดี๋ยวว่าเพื่อนกำลังเข้ามา
เพื่อนกำลังเข้ามานะครับ ต้องรอหน่อยนะครับ แล้วก็ที่ที่สองนะครับ อยู่ในน้ำครับ นี่เราต้อง
จำได้อยู่อ่ะ
โดดลงไปเลยครับ นี่นะครับเราต้องไปทางนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ วิ่งเข้าไปเลยครับแต่ก่อนต้องเข้าไป อ้าวทำไมมันเข้าไปได้
หลังมาเนี่ยครับ
เฮ้ยเข้าไปสิ
อ๋อ
เออนี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอา ไฟฉาย
เราผู้โค
เอาอันนี้ก็ได้
ชื่อดีหนีตังนะ
ช่องเมฆ ไปเลยครับจึงไปเลยครับ
อย่าลืมเสกไฟฉายด้วยครับ
เออ นี่ครับอย่าลืมเสกไฟฉายนะ นี่มันจะเป็นทางครับ ที่ ไป ที่
อาบน้ำเสร็จแล้ว
นี่เลยครับ
อาบยัง
ไปที่ธนาคารนะครับ ไปทางลับ
โทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์
อืมไฟฉายมันยังไม่เพียง นะครับ
อย่างโทรศัพท์เมมาจำเมมลาเนี่ยมลาของค่ะ อ๋อ
นะครับ แล้วก็ยังมีทางลับอีกทางนึงด้วยนะครับ มาตรงนี้นะครับนะ นี่ แล้วก็มีทางลับในทางลับอีกทีนะครับ ให้เรากดไปที่ตรงไฟตรงนี้นะครับสองรอบ นี่ครับจะมีนี่ทางลงมาข้างล่างนะครับ อ่า แล้วก็ทางอีกทางหนึ่งนะครับ ให้เราขึ้นไปทางนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับ หน้านี่นี่ นี่ครับมันจะเป็นทางลับที่เปิดได้นะเรากดไปที่กำแพงตรงนี้มันก็เปิดได้นะครับ อืม อยู่ใกล้ๆก็ได้ แล้วจะมีทางลับในบ้านอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดู ผมต้องไปหาบ้านก่อน บ้านไหนว่างเออนี่ไงบ้านนี้ว่าง อืม นี่ครับ บ้านที่คลาสสิกที่สุดนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คือบ้านหลังตรงนี้
พรุ่งนี้ฉันจะลองโทรถามท่านทูตชลเทพดู
นี่ครับดูหน้าตาตัวละครผมไว้
เพราะท่านคือผู้ตัด ไม่ใช่คุณชาย
ดูเอาไว้ครับ
แล้วถ้าท่านอนุญาต
อืม
คุณชายก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธนะคะ
นี่ครับบ้านนี้ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะ เข้าถึงจะปลดล็อกห้องทางนั้นได้นะครับเราต้องทำตัวให้เล็กก่อนครับ
ทำไม
เล็กสุดเลยครับ
อย่าเที่ยวตัดสินใจแทนคนอื่นเลยค่ะคุณชาย
เล็กที่สุดอะครับ
ท่านทูตอาจจะไม่ได้ใจแคบ กับคุณชายก็ได้
ใจ ไหนจะย้ายฝั่งโน้นดิเฮีย
อ๋อ แล้วถ้าท่านทูตยอมรับฉันร่วมเดินทางไปด้วย กรุณาอย่าแสดงอาการไม่พอใจนะคะ เพราะว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะทำอะไร
อาจจะ
เฮ้ย
ขึ้นมา
เฮ้ยนี่อย่าทำอะไรเนี่ย บล็อกเลย
ว่า